สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพูดมาคุยไกด์ไลน์ถึงดวงชะตาของชาวราศีพิจิก โดยภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ว่าดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนบ้าง ซึ่งนะครับ โดยภาพรวมแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ชาวราศีพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้านำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ถือว่าเป็นปีที่ท่านจะได้พบกับตัวตนของตัวเอง จะดูตนเองออก บอกตัวเองได้ ใช้ตัวเองเป็น และก็เห็นตัวเองชัด ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพของตนเอง ทำให้ชีวิตในทุกๆท่านของท่านดีขึ้นนะครับ ทำให้ชีวิตในทุกๆด้านของท่านดีขึ้นได้ อันนี้คือดวงในภาพรวม ซึ่งผมก็จะมาพูดถึงดวงด้านแรก เจาะลึกลงไปดวงด้านแรกก็คือดวงด้านการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในช่วงต้นปีภาพรวมถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีรายได้เข้ามาให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องมือ แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการตกแต่งซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัยต่างๆ จะทำให้ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะนะครับ ในช่วงต้นปีนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเสียทองไปในเรื่องของรถนะครับ ไปในเรื่องของยานพาหนะต่างๆนะ ประมาณนี้ที่จะต้องเสียเงินเสียทองในช่วงต้นปี ส่วนในช่วงกลางปี การลงทุนการเสี่ยงโชคการทำธุรกิจต่างๆ จะส่งผลให้เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ การลงทุนในระยะสั้นๆในช่วงนี้จะส่งผลให้ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน แต่ในช่วงกลางปีก็มีเรื่องให้ท่านต้องระมัดระวัง การให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้กลับคืนมา เป็นประเภทที่หาเงินมาได้เท่าไหร่คนอื่นก็มาหยิบมายืมเอาไปหมด ดังนั้นท่านก็ควรที่จะมีความรอบคอบมีความระมัดระวังให้มากขึ้นในเรื่องเหล่านี้ ส่วนในช่วงปลายปี การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือ การเงินก็หาง่ายมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภโดยที่ท่านไม่ต้องวิ่งไปหาไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรมากมาย แต่ในช่วงปลายปีในเรื่องการเงินก็มีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน ระมัดระวังอะไรการทำธุรกิจร่วมกับหุ้นส่วนกับเพื่อนกับคนรู้จักหรือแม้กระทั่งคนรักของท่าน มันจะนำไปซึ่งการทะเลาะวิวาททำให้เสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งคนรัก หรือแม้กระทั่งสุดท้ายท่านอาจจะได้เก็บตัวฟรีๆ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในช่วงปลายปีนะครับในการทำหุ้นส่วนธุรกิจร่วมกัน อันนี้คือดวงการเงิน ต่อมาด้านที่สอง ดวงการงาน ดวงการงานของชาวราศีพิจิกโดยภาพรวมในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงการงานของท่านโดยเฉพาะนะครับในช่วงเดือนแรกมีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาหาโดยที่ท่านไม่ต้องไปวิ่งไปเต้นหรือไม่ต้องไปรีบร้อนอะไร ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คนที่กำลังหางานต้องการที่จะมีงานทำ นะครับหรือคนที่ตกงานอยู่มีโอกาสที่ท่านจะได้งานมีโอกาสที่ท่านจะได้เข้าไปทำงานในบริษัทในหน่วยงานที่ท่านต้องการ นะครับ แต่ในช่วงต้นปีคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้จัดการมีเกณฑ์ที่ลูกจ้างลูกน้องพนักงานจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่าน บางคนเจอลูกน้องลูกจ้างที่เป็นพวกดีแต่ปากนะครับแต่ทำงานไม่ได้เรื่อง ซึ่งก็อาจจะนำมาซึ่งความเสียหายความเดือดร้อนความสูญเสียสู่การงานของท่านได้ นะครับในช่วงต้นปี ส่วนในช่วงกลางปีเป็นโอกาสดีในเรื่องของการงานโดยเฉพาะนะถ้าท่านมีความขยันมีความหมั่นเพียรมีความอดทน จะส่งผลให้ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน การทำธุรกิจในระยะสั้นๆการลงทุนการทำงานในระยะสั้นๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินได้ด้วย คนที่กำลังหางานคนที่ว่างงานถ้าท่านมีความขยันหมั่นเพียรมีความกล้าท่านก็จะได้งาน การติดต่อสื่อสารในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสที่จะทำให้การงานประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น คนที่ทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือน การงานก็มีความราบรื่นไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากเกินไป ไม่ต้องดิ้นรนมากเกินไปการงานที่ท่านทำก็สามารถประสบความสำเร็จได้แต่คนที่มีงานอยู่แล้วคิดจะลาออกจากงานแล้วไปหางานใหม่ก็มีเกณฑ์ที่สูงมากที่ ท่านจะไม่ได้งาน นะการเซ็นเอกสารการเซ็นสัญญาหรือการทำธุรกรรมต่างๆในช่วงปลายปีนี้ท่านจะต้องมีความระมัดระวังรอบคอบให้มากขึ้น นะครับสำหรับเรื่องของการงานในช่วง กลางปีส่วนปลายปี การงานในช่วงนี้ ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นท่านก็ต้อง เลือกเอาเฉพาะงานที่มันจำเป็นงานที่มันสำคัญงานไหนที่มันเป็นงานระยะยาว ยังไม่ต้องเร่งรีบท่านก็เลื่อนออกไปก่อน งานที่มันจำเป็นก็มาทำก่อน นะครับและการงานที่ท่านทำบางครั้ง นะมันก็อาจจะนำท่านไปมีปัญหากับผู้สนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้เกิดปัญหาได้การพูดการจาการติดต่อสื่อสารที่มันไม่ชัดเจนในเรื่องของการทำงาน อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ จะส่งผลให้การงานของท่านติดขัดการงานของท่านมีปัญหาในช่วงปลายปี ลูกน้องพนักงานลูกจ้างก็มักจะนำความเดือดร้อนนำปัญหามาให้ท่านได้แก้ไขอยู่เสมอๆซึ่งก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นใน ช่วงปลายปีนี้ การงานของท่าน อย่าก่อศัตรูอย่าก่อคู่ขัดแย้งมากเกินไปใจเย็นๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วความลับมันไม่มีในโลก นะครับอันนี้คือเรื่องของการงาน ต่อมา ในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกโดยภาพรวม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงต้นปี นะในช่วงต้นปีคนที่มีครอบครัวมีคู่แล้ว อาจจะมีปัญหาอาจจะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง นะครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกับคนรักกับคู่ครองของท่านเพราะฉะนั้นคนที่มีคนรักมีครอบครัวมีคู่ครองแล้วท่านจะต้องมีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งเหล่านี้ให้มากพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดญาติพี่น้องจะทำให้ท่านได้พบได้เจอได้พบคนที่ถูกอกถูกใจพบคนที่ใช่ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะเป็นเนื้อคู่ของท่านเลยก็ได้ นะครับในช่วงต้นปี ส่วนกลางปี ในช่วงกลางปีนะคนโสดคนที่ยังไม่มีคู่ครองยังไม่มีคนรักยังไม่มีครอบครัวก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่สูงในช่วงกลางปีท่านจะได้พบ ได้เจอคนที่ถูกใจพบเจอเนื้อคู่พบได้พบรัก ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนสนิทมิตรสหายที่มีการแนะนำเป็นสื่อให้ท่านหรือการเดินเที่ยวการเดินทาง ท่องเที่ยวก็จะทำให้ท่านได้พบรักเช่นกัน ความรักของคนโสดถือว่าเป็นช่วงที่มีความสดใสส่วนคนมีคู่มีครอบครัวแล้วคนรักคู่ครองก็จะ ให้ท่านนะได้จับจ่ายใช้สอยในเรื่องของเงินทองไม่ขาดมือความรักความสัมพันธ์ก็ราบรื่นนะครับในช่วงกลางปีส่วนปลายปี คนที่มีครอบครัวมีคนรักมีคู่ครองอยู่แล้วความรักก็แฮปปี้ราบรื่นมีความสุข โดยเฉพาะถ้าท่านได้เดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมร่วมกันเดินทางไปทัศนาจร นะครับจะทำให้ชีวิตของท่านมีความสุข ชีวิตรักกลับมาโรแมนติกมีความหวานมากขึ้น ส่วนคนโสดการเดินทางไม่ว่าจะเดินทางไปติดต่อสื่อสารการทำงานประกอบอาชีพหรือเดินทางไปเพราะการท่องเที่ยว ทัศนาจรต่างๆก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้พบรักหรือได้พบเจอเนื้อคู่ ซึ่งก็ถือว่าตลอดทั้งปีไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่มีครอบครัวแล้วในเรื่องของความรักชาวราศีพิจิกอยู่ในเกณฑ์ที่มีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นความรักมีความโดดเด่นความรักมีความสดใสโดยเฉพาะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักพบเนื้อคู่ตลอดทั้งปี นะครับอันนี้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลคือดวง โดยภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะออกมาประมาณนี้เพราะนั้นท่านก็เตรียมตัววางแผนนะครับให้รอบคอบระมัดระวัง สิ่งดีๆสิ่งที่งามๆ ก็จะเข้ามาหาท่านพบท่านตลอดทั้งปีขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้ชาวราศีพิจิกตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จงมีความสุขในทุกๆด้าน เฮงเฮงรวยรวยขอบคุณและสวัสดีครับ